ปริพาชกทั้งหลายเนี่ย เรียกผู้เจ้าเราว่าอะไร ใช่สมณะหัวโล้นหรือคนโล้น เยอะหลายพระสูตรมากภารทวาชะเห็นพระตถาคตเดินมาแต่ไกล เรียกผู้เจ้าว่าหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนโล้นหยุดอยู่ที่นั่นแหละสมณะหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนถ่อยเขาว่าผู้เจ้าเราคนถ่อย ผู้เจ้าก็เลยถามว่าคุณธรรมอะไรที่ทำให้คนเป็นคนถ่อยเธอรู้ไหม ภารทวาชะตอบไม่ได้ผู้เจ้าก็เลยบัญญัติเรื่องคนถ่อยขึ้นมานะอย่างเนี้ย คนมักโกรธผูกโกรธลบหลู่อย่างเลวมีทิฏฐิวิบัติมีมารยาพึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย คนผู้เบียดเบียนสัตว์ที่เกิดหนเดียวแม้หรือเกิดสองหนไม่มีความเอ็นดูกรุณาในบรรดาสัตว์ทั้งหลายเนี่ยพึงรู้ว่าเป็นคนถ่อยบัญญัติยาวเลย เนี่ยลักทรัพย์เบียดเบียนนะ คนกู้หนี้ฆ่าคนนะ ถูกถามมาเป็นพยานแล้วกล่าวเท็จ เยอะมาก ลักษณะนี้คือคนถ่อยที่พระเจ้าบัญญัตินะ เนี่ยความจริงต่างๆเหล่านี้เราสืบค้นได้จากหลักฐานที่เก่าที่สุดในโลก นะ อย่างหลักฐานที่อยู่ในถ้ำในอัฟกานิสถานที่บอกว่าไปเจอในถ้ำที่ตาลิบันระเบิดพระพุทธรูปแล้วก็ ค้นพบเจอถ้ำพวกนักโบราณคดีก็เข้าไปดู ปรากฏว่าเป็นเศษซากใบลานเยอะแยะก็เลยเอามา เชื่อมต่อกันนะเพราะมีร่องรอยเขียนอักษรลงในใบลานปรากฏว่าเป็น อักษรที่สามารถแปลออกมาได้นะก็พยายามแปลออกมาเป็นภาษาต่างๆมันตรงกันกับพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐของไทยเรา ในเรื่องการสอนอบายมุข6นะว่าในนี้จะสอนกัปปดีบุตรการตามประกอบในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเนื่องด้วยของเมาคือสุราและเมลัยเนี่ยเป็นทางเสื่อมแห่งโภคะการเที่ยวตามตรอกซอกซอยในเวลาวิกาลเป็นทางเสื่อมแห่งโภคะการเที่ยวไปในที่ชุมนุมแห่งความเมาเป็นทางเสื่อมแห่งโภคะนะ อย่างเที่ยวไปในที่ชุมนุมแห่งความเมาผู้เจ้าก็จะขยายความในพระสูตรอื่นเช่นรำที่ไหนไปที่นั่นเถิดเทิงที่ไหนไปที่นั่นร้องเพลงที่ไหนไปที่นั่นประโคมที่ไหนไปที่นั่นดนตรีที่ไหนไปที่นั่นอย่างนี้นะนี่คือที่ อันเป็นที่ชุมนุมแห่งความเมา นะ นั้นในพระสูตรนี้น่าจะมีในหนังสือปฐมธรรมจะแจกให้โยมวันนี้นะด้วยนะ เราจะได้ไปศึกษา Buddhawajana คำที่ออกจากปากของพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรง นะก็เลยจากตรงนี้เราก็เข้าไปตรวจสอบนะปรากฏว่าในทุกๆพระสูตรเลย บริบทรอบๆเนี่ยผู้เจ้าจะไม่มีผม นะมีคนหนึ่งพาอีกคนหนึ่งไปหาพระพุทธเจ้าผู้เจ้านั่งอยู่กับภิกษุ500ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าใครคือผู้เจ้าเขาต้องพาเข้าไปถึงตัวว่าเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยองค์เนี่ยคือผู้เจ้านะ ถ้าผู้เจ้ามีผมคนเดียวก็บอกนั่นน่ะคนที่มีผมคนเดียวนะคือผู้เจ้าก็สามารถชี้ได้แต่ไกลนะหรือพระนันทะน้องผู้เจ้าเนี่ยผมจีวรเท่าผู้เจ้าเดินมาแต่ไกลคนภิกษุทั้งหลายนึกว่าผู้เจ้ามาก็จัดอาสนะเตรียมให้แต่ปรากฏว่าเข้ามาใกล้ๆอ้าวไม่ใช่ผู้เจ้านี่นะ แต่นี้ถ้าผู้เจ้ามีผมก็ต้องเห็นมาแต่ไกลเด่นมาแต่ไกลว่าอ่ะคนนี้คือผู้เจ้าแต่ไม่สามารถสังเกตเห็นได้จนกระทั่งเข้ามาถึงใกล้ ก็เลย พระนันทะ เป็นต้นบัญญัติในเรื่องการห่มจีวรผู้เจ้าจึงบัญญัติเรื่อง ห้ามภิกษุห่มจีวรเท่าตถาคตใครห่มจีวรเท่าตถาคตถูกปรับอาบัติปาจิตตีอย่างนี้ เพราะนั้นความผิดมีเนื่องจากห่มจีวรใหญ่เท่าพระศาสดานั่นก็แสดงว่าเขาสังเกตไม่ออกว่าถึงความแตกต่างเรื่องมีผมไม่มีผมแสดงว่าปลงผมเหมือนกัน นะ ในพระสูตรต่างๆเหล่านี้เราจะได้เก็บรายละเอียดข้อสังเกตว่าเอ๊ะตกลงพระเจ้าเนี่ยมีผมหรือไม่มีผม ไม่อันนั้นพระเจ้าโยมก็ต้องเข้าไปตรวจในพุทธวจนะอีกเช่นกัน พุทธประวัติจากพระโอษฐ์น่าอ่านน่าศึกษามากได้ประโยชน์นะทีนี้ประวัติพระศาสดาต้องเป็นประวัติที่พระองค์เล่าด้วยพระองค์เองไม่ใช่ประวัติที่คนแต่งขึ้น นะอย่างพระเวสสันดรเนี่ยพระเจ้าก็เล่า ไว้ประมาณ 4-5 หน้ากระดาษ A4 นะแต่เราเนี่ยมาแต่งเป็นเทศมหาชาติเนี่ย7 วัน 10 วันเทศกันไม่จบนั่นคือเสริมแต่งขึ้นนะอันนี้จึงเป็นประเด็นที่พระเจ้าเนี่ยชี้ไปว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่เนี่ยจะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเนี่ยเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตไปจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน นี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้เจ้าจึงตรัสว่าอย่าฟังคำที่แต่งขึ้นใหม่นะอย่าฟังคำคนอื่นให้ฟังแต่คำตถาคตนะแต่นี้เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนี้ เราก็ต้องไปสืบค้นว่าคำตถาคตอยู่ที่ไหนอย่างนี้และแยกแยะอย่างไร ดังนั้นในพระไตรปิฎกเนี่ยถ้าโยมอ่านไปเนี่ยมันจะเจอเนื้อหาอยู่สองส่วน พออ่านคำพุทธเจ้าแล้วเนี่ยเขาจะมีบอกว่าที่คำพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ อธิบายว่าอย่างนี้อย่างนี้ตลอดเลยทั้งเล่มเลยมันจะเป็นเนื้อหาสองลักษณะอย่างนี้คือคำพุทธเจ้านะที่สาวกทรงจำมา ว่าพุทธเจ้าเนี่ยตรัสว่าอย่างนี้ภิกษุทั้งหลายหรือดูก่อนจอมเทพอะไรเสร็จแล้วก็จะมี คนที่ทำตัวเนี้ยที่รวบรวมเนี่ยมาอธิบายต่อ ซึ่งจะเป็นสาวกในยุคไหนก็ตามนั้นดังนั้นเนื้อหาในพระไตรปิฎกเนี่ยมันจะมีสองส่วนดังนั้นใครพูดก่อน คำพุทธเจ้า และคนที่พูดทีหลังดังนั้นคนพูดทีหลังไม่ใช่พุทธเจ้าพูด คำที่คนพูดทีหลังที่อยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ยเขาจะแยกออกมาต่างหากอยู่แล้ว เขาเรียกกันว่าอรรถกถานะแต่จริงๆพุทธเจ้าเราเรียกว่าสาวกภาสิตาคือสาวกภาสิตคำที่ออกจากปากสาวกที่ไม่ได้ถูกรับรองโดยพระตถาคต นะให้เราแยกแยะเพราะนั้นคือถ้าอ้างพระไตรปิฎกยังอ้างไม่ได้ต้องอ้างพุทธวจนะที่อยู่ในพระไตรปิฎก เราจะได้ทราบ ที่มาที่ไปของคำสอนของศาสนาพุทธว่าเอ๊ะจริงๆแล้วศาสนาพุทธต้องฟังใครและหลักฐานที่ถูกต้องที่สุดอยู่ที่ไหนและอย่างพระสูตรนี้จะแปลตรงกันทั่วโลกพระสูตรที่บอกสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ่งเป็นชั้นโลกุตระเนี่ย ว่าเฉพาะเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน นั้นพระสูตรนี้สำคัญมากถ้าเราไม่เข้าใจพระสูตรนี้เราจะสเปะสปะไปหมดนะดังนั้นด้วยการไม่รู้พระสูตรนี้ไม่เคยมีใครนำพระสูตรนี้มาเปิดเผยให้พวกเราทราบนะศาสนาพุทธเลยแตกนิกายไปเรื่อยๆนะของไทยก็จะมีวัดป่าวัดบ้านธรรมยุทธมหานิกายญี่ปุ่นมี200กว่านิกายนะในประเทศนั้นประเทศนี้ก็แตกนิกายออกไปเยอะแยะไปหมดเลย เหตุผลเพราะอะไรเพราะไปใช้คำที่แต่งขึ้นใหม่นิดเดียวแค่นั้นเอง นะพอหนึ่งคนแต่งได้ก็สองคนแต่งได้ทุกคนบอกแหมขอนิดเดียวไม่ได้ก็คนละนิดทั้งนั้นนะคนนี้ก็ขอคำบริกรรมหน่อยนึงคนนี้ก็ขอยกมือหน่อยนึงคนนี้ก็ขอนั่นขอนี่เลยแตกออกไปเยอะแยะไปหมดเลยนะ กลับมายอมผู้เจ้าคนเดียวปุ๊บเนี่ยทุกอย่างจบเรียบร้อย ท่านี้จะให้เห็นถ้าเราเชื่อมไปที่ Bali Text Society สมาคมบาลีปกรณ์ของประเทศอังกฤษนะในพระสูตรนี้ก็จะตรงกันท่านมาร์กลองอ่านตรงนี้มีไหม ว่าสุตตันตะที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่เนี่ยในบาลีเทคก็แปลตรงกันเป๊ะเลยทุกตัวอักษรเหมือนกันนะ
ขอการนะครับที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ก็ ฝรั่งก็ใช้ว่า monk listen not to discourses uttered by poets จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาพย์กลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนว ฝรั่งก็ใช้ว่า tricked out with fair sounding phrases discourses external to Dhamma เป็นคำกล่าวของสาวก uttered by their followers เมื่อมีผู้นำสูตรต่างๆเหล่านั้นมากล่าวอยู่ when such are recited เธอจะไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง They lend not a ready ear to them ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง Apply not to them a mind bent on understanding และไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน and consider not that those teachings are something to be learned by heart and master ส่วนสูตรต่างๆเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคต Discourses uttered by the ตถาคตะ เป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้ง Discourses deep and deep in meaning เป็นชั้นโลกุตระ transcendental ว่าเฉพาะเรื่องสุญญตา dealing with the void เมื่อมีผู้นำสูตรต่างๆเหล่านั้นมากล่าวอยู่ when they are recited เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟัง They lend a ready ear to them ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง apply to them a mind bent on understanding และย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน Consider that those teachings are something to be learned by heart and mastered ซึ่งนี่แปลโดยฝรั่งชื่อ F.L. Whitworth ของสมาคมบาลีปกรณ์ประเทศอังกฤษก็จะตรงกันทุกตัวอักษรทุกบทพยัญชนะ
เพราะนั้นไม่ว่าจะในคัมภีร์ใบลานที่ไหนก็ตามนะที่เราไปเจอในถ้ำในอัฟกานิสถานในเสาหินอโศก นะของบาลีเทคหรือว่าเพชรบูรณ์กับที่ลพบุรีที่เป็นก้อนศิลา นะข้อมูลหลักฐานก็จะตรงกันหมดถ้าเป็นพุทธวจนะนะคำที่ออกจากปากพระศาสดาโดยตรง ประเด็นสำคัญอย่าไปคิดว่ายากหรือง่ายประเด็นสำคัญคือความถูกต้องถ้าง่ายแล้วผิด เสพคบไปก็ไม่เกิดประโยชน์นะ โยมจะไปเชียงใหม่โยมถือแผนที่อะไรโยมต้องถือแผนที่เชียงใหม่ ถ้าโยมถือแผนที่ยะลาไปคนละทิศ ผิดตั้งแต่ก้าวแรกนะส่วนใหญ่ก็บอกว่าแหมปฏิบัติมานานแล้วเนี่ยขอบอกต่ออีกนิดนึงว่าจะทำยังไงต่อบอกไม่ใช่เดี๋ยวแผนที่มันผิดนะเปลี่ยนแผนที่ใหม่ก่อนนะ ก็บอกแต่นะปฏิบัติเลยปฏิบัติเลยเอาปฏิบัติเลยทำยังไงนะถ้าเกิดอัญญาโกณทัญญะมาพระเจ้าบอกเอาปฏิบัติเลยแล้วจะรู้ได้ไงปฏิบัติเลยงั้นก็นั่งสมาธิแบบฤาษีโยคีไปต่อแล้วกัน จะต้องมีบทพยัญชนะที่ทำให้เขาเกิดความเข้าใจนะตัวบทพยัญชนะเนี่ยพระเจ้าเรียกอนุสาสนีปฏิหารศาสนีศาสนังแปลว่าคำสอน พระองค์จึงบอกพวกเราทั้งหลายเนี่ยเป็นโอรสอันเกิดจากปากตถาคตพระเจ้าเนี่ยใช้ปากพูดคำพูด คำพูดเนี่ยถูกเรียงร้อยมาเป็นอย่างดีพระองค์เรียกว่าระเบียบแห่งถ้อยคำ นะระเบียบแห่งถ้อยคำนี้อันนี้ก็คือพระสูตรที่ พระองค์บอกว่าถ้าถูกถามว่าพวกท่านเป็นใครให้ตอบว่าเราเป็นสมณะสักยปุตติยะ นะพระทุกรูปต้องพูดตรงกันว่าเราคือบุตรของสมณะในสักยตระกูลอย่างนี้ เราเป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดแต่พระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้านะไม่ใช่ว่าผู้เจ้ามาเสกมาอะไรให้เรามาจับปูแล้วเป็นอริยบุคคลได้ทำไม่ได้ทำได้ด้วยอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์คือคำพูดดังนั้นตัวคำพูดจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดบทพยัญชนะซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ใช้เป็นองค์ศาสดาแทนต่อไปที่ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า พวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้วศาสดาของพวกเราไม่มี บอกอานนท์เธออย่าคิดอย่างนั้น ธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายต่อไปโดยการล่วงไปแห่งเรา นะ และความตั้งมั่นของพระสัทธรรมตัวบทพยัญชนะยังถูกนำมาวางไว้เป็นข้อที่หนึ่งเลย ว่าถ้าบทพยัญชนะผิดความหมายผิดอธิบายผิดนะจะเป็นความเสื่อมของศาสนา ดังนั้นบทพยัญชนะจะต้องถูกความหมายถูกอธิบายถูก อย่างที่สองภิกษุต้องเป็นผู้ว่าง่ายอดทนยอมรับฟังคำสั่งสอนโดยความเคารพหนักแน่น อย่างที่สามภิกษุที่คล่องแคล่วในหลักพุทธวจนะทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกามาติกาคือแม่บทนะ ต้องเป็นผู้ที่ขยันถ่ายทอดบอกสอนเนื้อความนั้นๆแก่ชนทั้งหลายเพื่อไม่ขาดผู้เป็นมูลรากสืบทอดกันต่อๆไป เราจะสืบทอดเนี่ยเราสืบทอดคำใครอยู่ ใช่ไหมเราสืบทอดคำตถาคต ไม่ใช่สืบทอดคำที่แต่งขึ้นใหม่ ถ้าเราขยัน ทำซีดีทำหนังสือในคำที่คนแต่งขึ้นใหม่ หลักฐานใหม่ก็จะ กระจายออกไป หลักฐานเก่าก็จะหมดไปคำตถาคตจะค่อยๆหมดไปจากโลกนี้ นะ เนี่ยคือความอันตรธานที่พระองค์ตรัสไว้ในเรื่องของกลองศึกของกษัตริย์ทศรหะ ว่าเอาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกของกลองในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไปเหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้น นะเพราะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนั้นถ้าเราไม่เคยทราบพระสูตรเหล่านี้ที่พระศาสดาตรัสไว้เมื่อ 2,000 กว่าปีเราก็จะไม่เห็นความสำคัญในคำตถาคต นะนี่เราเกิดมาในยุคที่คำสาวกแบบเต็มประเทศไปหมดเลย นะมีแต่คำสาวกไปที่ไหนก็มีแต่หนังสือสาวกอย่างนี้ โยมหาหนังสือ Buddhawajana ไม่ได้ ไม่รู้ว่าเอ๊ะคำตถาคตนี่จริงๆอยู่ที่ไหนนะจะหาได้ยังไงไหนผู้เจ้าพูดจริงๆคืออะไรไม่ต้องมีใครมาอธิบายอยากขอรู้หน่อยซิว่าผู้เจ้าพูดตรงๆจริงๆว่ายังไงอย่างเนี้ย หาแทบไม่ได้เนี่ยต้องกลับไปสืบค้นกันว่าเอ๊ะยังไงยังไงนะอันนี้จึงเป็นเหตุปัจจัยที่เราจะต้องทำหนังสือพุทธวจนะออกมาเพื่อให้กระจายและให้แพร่หลายมากที่สุด ให้พุทธบริษัทเนี่ยที่อยากจะรู้ว่าศาสดาพูดจริงๆคืออะไรจะได้รู้ใช่ไหม เวลาเราจะทำอะไรเราจะได้รู้ได้สร้างเหตุปัจจัยถูกนะนั้น อย่างเมื่อวานที่บอกตั้งแต่เรื่องของกรวดน้ำการทำน้ำมนต์การอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะโยมอยากจะอุทิศบุญกุศลให้คนอื่นญาติพี่น้อง กลายไปเตรียมน้ำเตรียมแก้วซึ่งพระเจ้าไม่เคยบัญญัติโยมต้องมาเตรียมจิต ให้ปราศจากนิวรณ์ห้า ถึงมันยากโยมก็ต้องทำเพราะมันได้ผล แต่ง่ายมีน้ำมีแก้วง่ายแต่ไม่ได้ผลโยมจะเอาอะไรใครอยากทำก็ทำไปเพราะไม่ได้ผลไม่ได้ผลเอาคำของใครมาวัดเอาคำของพระผู้มีพระภาคเจ้า แค่นั้นเอง ง่ายๆเรากำลังไปสืบค้นว่าความจริงคืออะไรนะเพราะนั้นทุกคนต่างบอกตัวเองของจริงหมดเลย นะ แต่ของใครจริงจริงๆนะหลักฐานที่เก่าที่สุดในโลกอยู่ที่ไหน นะพระทุกวันนี้ใช้บาตรจีวรใช้จากใครใครเป็นคนบัญญัตินะ ต้องสาวไปดูหลักฐานที่เก่าที่สุดในโลกมีบอกหมดเลยภิกษุ มีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้องมีจีวรเป็นเครื่องบริหารกายไปไหนก็เบาดุจนกมีปีกนะสองข้างอย่างนี้ นั้นพระเจ้าเนี่ยบัญญัติทุกอย่าง พระวินัยเนี่ยปาราชิก4ข้อสังฆาทิเศษ13ข้อนิสกีปจิตตีต่างๆวินัยที่ภิกษุเนี่ยรักษากันณวันนี้ถามว่าอยู่ที่ไหนนี่ไงอยู่ในหลักฐานตัวนี้ ในพุทธวจนะที่อยู่ในพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ นะหลักฐานตรงนี้มีครบถ้วนหมดนะก็เลยให้เข้าไปสืบค้นที่ตรงนี้ หรืออย่างการทำน้ำมนต์เนี่ยการสะเดาะเคราะห์ดูฤกษ์ดูยามพวกนี้เราบอกว่ามันคือมงคลนะได้ผลแต่ผู้เจ้าบอกเป็นเดรัจฉานวิชาใช่ไหมมันคนละเรื่องกันเลยนะใช่ไหมนั้นเราต้องกลับไปสืบค้น พระเจ้าบอกสมณพราหมณ์บางพวกเนี่ยฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นอยู่คืออะไรบ้างนะ พระองค์ก็ตรัสเลยว่า นะทายลักษณะในร่างกายบ้างทายนิมิตลางดีลางร้ายทำนายของตกทำนายฝันทำนายชะตาทำพิธีหมเพลิงเบิกแว่นเวียนเทียนซัดโปรยแกะโปรยลำโปรยข้าวสาร จุดไฟบูชาทำพิธีเสกเป่าพิธีพลีด้วยโลหิต เป็นหมอดูอวัยวะร่างกายหมอดูภูมิที่ตั้งบ้านเรือนดูลักษณะไร่นาหมอปลุกเสกหมอผีหมอทำยันกันบ้านเรือนส่วนภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสร็จแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งเห็นนะ บัญญัติไว้ในสัมปันนศีลาภิกษุเป็นผู้มีศีลสมบูรณ์เป็นอย่างไรเพราะนั้นนี่อาตมาไม่ได้แต่งใหม่ใช้หลักฐานที่เก่าที่สุดในโลกนี่แหละ แค่เอามาเปิดเผยให้โยมได้ทราบว่าเอ้ยจริงๆสิ่งที่เขาทำกันอยู่ณวันนี้เนี่ยเขาทำถูกหรือทำผิดเขาทำในสิ่งที่พระเจ้าห้ามไว้หรือทำในสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสรรเสริญ ใช่ไหมเราอยากได้ความเป็นมงคลของบ้านแต่เราไปทำเดรัจฉานวิชานะเราบอกเรารักพระผู้มีพระภาคเจ้าเคารพพระองค์แต่เราไปบูชาคำของคนอื่นมันสวนทางกันเลยนะมันกลับทางกัน นะเนี่ย นั้นนี่คือความสำคัญของพุทธวจนะนะ คำที่พระเจ้าเนี่ยเรียงร้อยมาอย่างดีด้วยการกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูด ที่ตรัสไว้กับอคิเวสนะว่าพระองค์กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้ผิดพลาดแม้แต่คำเดียว นะตรัสไว้กับภิกษุทั้งหลายว่า <coughs> นับตั้งแต่ราตรีที่พระองค์ตรัสรู้กระทั่งปรินิพพานเนี่ย คำพูดของพระองค์ไม่มีการขัดแย้งกันสอดรับกันทั้งหมด นะ ดังนั้นด้วยการยืนยัน จากปากพระศาสดาเองเนี่ยนะสายนิกายต่างๆมีไม่ได้นะ เวลาโยมคุยธรรมะกันโยมต้องถามเธอสายไหนฉันสายนี้เธอสายนั้นสายนั้นทำยังไงสายนี้ทำยังไงพุทธศาสนาเหมือนกัน แต่สอนไม่เหมือนกัน โยมไม่คิดเอะใจไม่คิดสงสัยบ้างเลยเหรอว่าเฮ้ยทำไมพุทธศาสนามันไม่ใช่พุทธเจ้าองค์เดียวกันเหรอแล้วพุทธเจ้าองค์เดียวกันทำไมพูดไม่เหมือนกันใช่ไหมนี่แหละเพราะนั้นไม่มีใครเลยอยากจะทำให้เกิดสังฆสามัคคีทั่วโลกขึ้นมาทุกคนเนี่ยรักกลุ่มพวกพ้องของตัวเองหมดเลยแต่ไม่ได้นึกถึงสังฆสามัคคีทั่วทั้งหมดใช่ไหม ถ้าภิกษุสงฆ์เนี่ยประพฤติปฏิบัติตามคำของพระตถาคตทั้งหมดมันจะมีข้อต่างกันไหมไม่ต่าง โยมไปไหนจะเหมือนกันหมดใช่ไหมตั้งแต่บาตรจีวรใช่ไหม อย่างที่บอกจีวรก็ย้อมด้วยน้ำฝาดนะอาตมาก็ไม่ได้อยากได้สีจีวรอย่างนี้แต่พอย้อมด้วยน้ำฝาดมันออกมาสีไงก็ใช้อย่างนั้นใช่ไหม จีวรที่เงาวาวลงโยมลองเอาไปย้อมด้วยน้ำฝาดมันจะออกมาด้านหมดเลยมันเป็นสีเศร้าหมองจะลดความกำหนัดย้อมใจในจีวรในเครื่องนุ่งห่มของตัวเองใช่ไหม บาตรเหมือนกันบาตรผู้เจ้าก็ให้เอาไปเผานะเพราะแต่ก่อนเนี่ยพออนุญาตบาตรปุ๊บก็จะมีบาตรทองบาตรเงินบาตรแก้วมณีบาตรไพฑูรย์บาตรไม้ผู้เจ้าบัญญัติห้ามหมดห้าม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 นะพอบัญญัติรองเท้าอนุญาตรองเท้าขึ้นมาก็มีประดิษฐ์ประดอยรองเท้านะประดับเพชรพลอยนะสีนั้นสีนี้ผู้เจ้าต้องบัญญัติห้ามห้ามรองเท้าสีดำล้วนนะสีเหลืองสีแสดสีชมพูสีแดง บัญญัติห้ามหมดเลยแปลกนะรองเท้าสีดำก็ไม่ให้ จีวรสีดำก็ไม่ให้ใช้ จะมีสีต้องห้ามที่พระศาสดาบัญญัติสีเขียวล้วนดำล้วนเหลืองล้วนแสดล้วนชมพูล้วนแดงล้วน จีวรสีพวกนี้ห้ามหมด ไม่ให้ใช้ แต่กลายเป็นว่าพระเราที่ใส่สีมันคล้ายกับสีจีวรต้องห้ามเลยนะ ดังนั้นแค่ทำตามวินัย ที่ผู้เจ้าตรัสว่าอันหนึ่งภิกษุได้จีวรมาใหม่พึงถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสีเห็นนะสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คือของเขียวครามก็ได้ตมก็ได้ของดำคล้ำก็ได้ ถ้าภิกษุไม่ถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสีสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง ใช้จีวรใหม่เป็นปาจิตตีเห็นไหมผู้เจ้าปรับอาบัติปาจิตตีนะนี่ข้อมูลเมื่อ 2,000 กว่าปีโยมต้องได้อ่าน ถ้าโยมไม่ได้อ่านโยมจะไม่เปิดโลกทัศน์นะไม่รู้ว่าเอ๊ะจริงๆพระตถาคตเคยตรัสอะไรไว้นะทุกคนศูนย์มาทั้งนั้น นะอาตมาก็ฟังครูอาจารย์มาก่อน ฟังมาทำตามมาเรื่อยๆอ่ะพอมาเจอพุทธวจนะ เราก็ต้องเปลี่ยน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 ปรับถามว่าเปลี่ยนตามใครไม่ได้เปลี่ยนตามอาจารย์คนไหนแต่เปลี่ยนตามพระตถาคต พระทุกรูปยอมผู้เจ้าคนเดียวเปลี่ยนตามผู้เจ้าหมดปุ๊บเกิดสังฆสามัคคีทั่วประเทศเลย เหมือนกันมาตรฐานหนึ่งเดียวกัน จะไม่เกิดความแตกต่าง เวลาโยมไปปฏิบัติที่ไหนโยมก็ไม่ต้องถามว่านี่สายไหนนี่สายไหนจะสายไหนพูดเหมือนกันหมดเลยพูดคำตถาคตใช่ไหม แก้กรรมทำยังไง มรรคมีองค์8พอถามแก้กรรมทำยังไงโยมก็จะตอบอริยะอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองคือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาทุกคนจะพูดเหมือนกันมุ่งไปที่มรรคมีองค์8ใช่ไหมเนี่ย นี่คือหลักการพวกเราจะได้ทราบว่าเรามาศึกษาณวันนี้เรามาศึกษาพุทธวจนะ ไม่ใช่คำของใครแต่ง สาวกไม่มีสิทธิ์บัญญัติอะไรพระตถาคตตรัสไว้เลยว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ ภิกษุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไปแล้วในมหาปรินิพพานสูตรก่อนพระองค์ปรินิพพานพระองค์อุตส่าห์บัญญัติกำชับเอาไว้ภิกษุอย่านะอย่าบัญญัติอะไรเพิ่มนะ และอย่าเพิกถอนในสิ่งที่พระองค์ได้บัญญัติเอาไว้ ให้สมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น นะเราจะไม่มีการแตกแยกกันในหมู่พุทธจะมีแต่ความสมัครสมานสามัคคีมองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรักเข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำนะเพราะใช้คำพระศาสดาผู้เดียวเท่านั้นเอง นะง่ายที่สุดหลักการนะ เหตุผลทั้งหมดนี้จะรวมอยู่ในแผ่นพับแผ่นนี้นะ เป็น10พระสูตรที่พระตถาคตได้ตรัสไว้เองนะถึงความสำคัญในคำตถาคต นะว่าพระองค์มีความสามารถอย่างไรกำหนดสมาธิทุกครั้งคำไม่มีการขัดแย้งคำเป็นอากาลิโกไม่มีสาวกคนไหนที่พูดมาแล้วเป็นอากาลิโกพระตถาคตผู้เดียว นะเหตุเสื่อมในอนาคตผู้เจ้าวางบอกไว้แล้วว่าในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตจะมีภิกษุไม่สนใจคำตถาคตพระเองลูกศิษย์ผู้เจ้าเองจะไม่สนใจคำผู้เจ้าจะไปสนใจคำที่แต่งขึ้นใหม่หรือคำสาวกที่ผลิตขึ้นมาจะทำให้ศาสนาเสื่อมไปเรื่อยๆนี่คือความสูญหายไปของ พระสัทธรรมคำสอนของพระองค์นะ บริษัทที่เลิศปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตาคือบริษัทที่ศึกษาแต่คำตถาคตจะเป็นบริษัทที่เลิศ พระในยุคร.5ใช้สำนวนหนักกว่านี้อีกพระในยุคร.5บอกเป็นบริษัทที่ดื้อด้านกับไม่ดื้อด้าน <laughs> นี่สำนวนท่านผู้ทาสเบาลงแล้วนะ แต่สำนวนของพระในยุคร.5ก็คือบริษัทที่ดื้อด้านคือไปศึกษาคำสาวกหรือคำของคนแต่งขึ้นใหม่แต่บริษัทไม่ดื้อด้านคือศึกษาแต่คำตถาคตนะเนี่ยเราจะได้เห็นสำนวนการแปลในแต่ละยุคนะ แล้วก็การห้ามบัญญัติเพิ่มห้ามเพิกถอนนะแล้วก็ เรื่องชี้ว่าความพระอรหันต์ประเภทพระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์ทั่วไปเนี่ยต่างกันอย่างไร คือพระเจ้าเนี่ยเป็นมัคคัญญูรู้มรรคก่อนเป็นมัคควิทูรู้แจ้งในมรรคเป็นมัคคโกวิทูฉลาดในมรรคคนที่ฉลาดในมรรคมีคนเดียวคือพระเจ้า ส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เธอเป็นเพียงมัคคานุคาผู้เดินตามเท่านั้น นะ ตัวคำว่าสาวกก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าแปลว่าผู้ฟังคำสอนไม่ใช่ผู้บัญญัติคำสอน นะ ฟังคำสอนของใครของตถาคตนะ ดังนั้นในแผ่นพับนี้จะรวมเหตุผลไว้ให้นะ เนี่ยแม้แต่ที่วัดอาตมาเองทำภาพแรกๆก็ยังเป็นผู้เจ้ามีผมเลยเห็นไหมเพราะยังไม่ได้สืบค้นยังสืบค้นไม่เจอนะเอ๊ะพระสูตรอยู่ไหนเนาะนะพอสืบค้นเจอปุ๊บเราก็ปรับใหม่เป็นผู้เจ้าไม่มีผม <laughs> ถ้าเปลี่ยนแปลงได้นะ <laughs> นะดังเลย
เป็นไปได้ไหมคะที่อย่างวันแรกที่ออกไปกับนายฉันทะที่ออกไปแล้วไปบวช
อ่าฮะ
ริมแม่น้ำเนรัญชลา
อ่าฮะ
พระองค์ปลงผมเนี่ยเป็นการปลงที่ไม่ได้โกนนะคะเป็นการตัดแล้วก็เป็นไปได้ไหมคะที่แบบผมด้วยผมที่หยิกก็เลยยังเกาะติดอยู่แล้วขยุ่มเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนั้นไหมคะเป็นไปได้ไหมคะ
อ่าฮะ อ๋อ ไม่พระเจ้าบัญญัติเลยว่าห้ามใช้กรรไกรตัดผม มีในวินัยด้วย นะ ผมของภิกษุเนี่ยห้ามใช้กรรไกรตัด นะต้องใช้มีดปลงผม แล้วก็บัญญัติว่าห้ามภิกษุเนี่ยไว้ผมยาวเกิน2 เดือน หรือยาวเกิน2 นิ้ว นะมีรายละเอียดหมดนะ ใช่ใช่ ดังนั้นพระเนี่ยถามว่ากี่วันปลงผมกี่วันก็ได้อย่าเกิน2 เดือนแล้วกันถ้าอยากปลงทุกวันก็ปลงไปวินัยมี เนี่ยอยู่ในสิกขาบท 2,000 กว่าข้อเนี่ย ใช่ไม่ได้มีบัญญัติว่าก่อนวันพระจะต้องโกนผม แต่วันพระเนี่ยมีบัญญัติแต่ไม่ได้เรียกวันพระเป็นวันประชุมของพระเราก็เลยเรียกกันย่อๆวันพระเนื่องจากพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยไปเจอพวกปริพาชกทั้งหลายเนี่ย เขาประชุมกันในวันเพ็ญนะแล้วสนทนาธรรมกันเป็นที่รื่นเริงในธรรมก็เลยกลับมาถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าสามารถไหมที่จะบัญญัติการประชุมกันในวันเพ็ญพระเจ้าบอกได้ นะ ก็เลยบัญญัติให้ภิกษุเนี่ยมาประชุมกันในวันเพ็ญ เมื่อประชุมกันแล้วภิกษุถูกสั่งให้มาประชุมก็ประชุมกันจริงๆก็มานั่งเฉยๆพระเจ้าสั่งให้รวมก็มารวมกันนั่งกันเงียบหมดเลย นะญาติโยมก็ไม่ได้อะไรก็เลยเรื่องไปถึงพระเจ้าพระเจ้าก็เลยว่าอาถ้ามาแล้วให้กล่าวธรรมนะหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าวดังนั้นจึงมีที่มาที่ไปว่าเมื่อมีการประชุมกันแล้วเนี่ยพระศาสดาให้ทำอะไร 1. นั่งนิ่งอย่างพระอริยเจ้า 2. กล่าวธรรมหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าวทำกิจ2อย่างแค่นี้ ก็เลยมีการกล่าวธรรมกันในวันที่มาประชุมกันในวันเพ็ญ อย่างนี้แล้วอยู่มาสักพักหนึ่งพระศาสดาก็ปริวิตกขึ้นมาในใจของพระองค์ว่าธรรมไฉนสิกขาบทปาติโมกข์ที่พระองค์บัญญัติแล้วเนี่ยจะนำมาสวดทุกกึ่งเดือนที่ภิกษุมารวมประชุมกันนี้จึงเป็นเหตุที่มาที่พระทุกวันเนี่ยถ้าอยู่ตั้งแต่4รูปขึ้นไปจะต้องสวดปาติโมกข์ นั่นน่ะแค่นั้นเองนะ เดิมพระศาสดาสวดด้วยพระองค์เอง ต่อมาเมื่อมีภิกษุที่ทุศีลปะปนอยู่ในภิกษุบริษัท พระองค์เลยเลิกสวดแล้วก็ยกให้การสวดเนี่ยเป็นของคณะสงฆ์ พระเถระเป็นผู้มีหน้าที่เป็นใหญ่ในการนี้จะมีบัญญัติรายละเอียดในสิกขาบทเกี่ยวกับการลงอุโบสถก็มีอีกเป็นพันๆข้อ นะ ดังนั้นศีลของพระที่เราได้ยินว่า227เนี่ยมันไม่ใช่ มีหลายพันข้อมากนะ อย่างนี้